วันนี้ผมจะพาทุกท่านทุกคนนะครับ ผู้ชมทุกท่าน ผมจะพาทุกคนมาหานี่นะครับ ถังฟ้านะครับ หรือว่าถังเหล้าสีฟ้าของเรากันนะครับ เอาไว้ดองถังนะครับ เพื่อหา สุ่ม ตัวระดับ SS กันนะครับ ว่าเราจะหาได้จากไหนบ้างนะครับ ในแต่ละวัน ก่อนจะไป รับชมคลิปกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ช่องวันวันเล่นแต่เกมนะครับ เราไปกันเลยครับผม สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง วันวันเล่นแต่เกมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาหาถังกัน ถังเหล้านี้นะครับถังเหล้าสีฟ้านี้เลยครับ ถังเหล้าสีฟ้านี้ เพื่อที่จะเรา
พูดใหม่ดิ มึงพูดใหม่
เพื่อที่เราจะเอาไว้ดองหาตัวที่ชอบนะครับ ในระดับ SS กันนะครับ สิ่งแรกที่เราต้อง มากดนะครับทุกวันนะครับ คือ นี่เลยครับ คุก Impel Down นะครับคุก Impel Down มันจะได้1ถังต่อวันแน่ๆนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ชั้น 30 นะครับเห็นไหมครับ มันจะอยู่ที่ชั้น 30 นะครับ มันจะ drop ได้ทุกวันนะครับ วันละ1ถังนะครับ แต่ถ้าเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มันจะได้ ชั้นที่ 10 มันจะได้2ถัง ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 20 จะได้ 3 ถังนะครับ แล้วก็จะเป็น นี่ครับ Battle Pass ของ คุก Impel Down นะครับ ถ้าผ่านชั้นตั้งแต่ชั้นที่ 70 ถึง 100 นะครับ จะได้ชั้นละ 10 ถังนะครับชั้น 70 ก็ 70 ถัง 80 ก็ 10 ถังนะครับ 90 ก็ 10 ถังนะครับ 100 ก็ 10 ถังครับ มันจะได้ 40 ถังนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ เราไปดูจุดต่อไปนะครับ นี่เลยครับ เราเข้ามา ผจญภัยกันเลยครับ เรามาที่ผจญภัยบทที่ 5 นะครับ ไปที่สำรวจอันนี้เราก็จะฟาร์มได้อีก 1 ถังต่อวันนะครับ เราได้แน่ๆเราได้แน่นอนมาแล้วนะครับ2ถังต่อวันนะครับ เราได้แน่นอนครับ2ถังต่อวัน เราไปดูสำหรับมือใหม่กันครับBattle Pass สำหรับมือใหม่นะครับ นี่เลย เราจะได้10ถัง ต่อการผ่านด่านนะครับ ตั้งแต่ด่านที่ 9 ถึง ด่านที่ 18 นะครับ รวมทั้งหมดนะครับสำหรับมือใหม่จะได้100ถังนะครับ รวมทั้งหมดจะได้100ถังนะครับ เรามาดูจุดต่อไปเลยครับ กิจกรรม ของการฝึกหัดนะครับ กิจกรรมในส่วนนี้แต่ละอาทิตย์มันจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละอาทิตย์ เรามาดูนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ ถ้าใช้เพชรซื้อความอึดหรือว่าใช้เพชรซื้อเนื้อนะครับ ครบ 10 ครั้งนะครับ ก็จะได้ถังเหล้ามา 1 ถังนะครับ ไปต่อครับ แต่มีกิจกรรมนึงครับ นั่นก็คือใช้ถังเหล้านะครับ ใช้ถังเหล้าครบ 40 ถังนะครับ เราก็จะได้ มาอีก 3 ถังครับ แต่ ผมไม่แนะนำให้เล่นกิจกรรมนี้ครับ เอา 40 ถังมาแลก 3 ถัง ผมว่าไม่คุ้มเอาซะเลยนะครับ เพราะมัน เป็นกิจกรรมที่แบบบางทีเราไม่ได้ มันจะคุ้มก็ต่อเมื่อ เราเอาถังนั้นอะ40 ถังนั้นอะไปสุ่มในตัวละครที่เราอยากได้ แต่บางทีมันไม่มีตัวละครที่เราอยากได้มาอย่างเงี้ย เราก็อย่าไปกดสุ่มมันครับ 40 ถังแลก 3 ถังไม่คุ้มครับ เรามาดูจุดต่อไปเลยครับ กดเข้าไปที่ PVE ครับ มาที่เกาะแหวนครับ เราเข้ามาในหน้าเกาะแหวนแล้วใช่ไหมครับ นี่เลย เราเห็นอย่างสิ่งแรกคือตกปลานะครับ เราต้องเข้ามาเล่นบ่อยๆนะครับไปเลย เห็นปลาสีรุ้งไหมครับสองตัวนี้เลย เราควรจะรีอย่างน้อยนะครับ ให้ได้ปลาสีรุ้ง2ตัวนะครับ อย่างน้อยๆให้ได้ปลาสีรุ้ง2ตัว ปลาสีรุ้งได้อะไรบ้าง เราไปดูเลยครับ มาดู เห็นไหมครับ ปลาสีรุ้งมีโอกาส ปลาสีรุ้งมีโอกาสได้ถังเหล้าสีฟ้าด้วยนะครับมีโอกาสได้ถังเหล้าสีฟ้าด้วยครับ1ถังนะครับ ถ้าเรานะครับได้ ถังเหล้าสีฟ้า จากการตกปลานะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้เพชรไปเลยครับ ให้ใช้เพชรไปเลย มันจะได้คูณ2นะครับ มันจะได้คูณ2ซึ่ง 50 เพชรแลกกับ 200 เพชร เป็นอะไรที่ถือว่าคุ้มมาก ไม่สิ 50 เพชรแลกกับ 400 เพชรนะครับ เพราะว่าราคาต่อ1ถังของ ถังเหล้านะครับ จะอยู่ที่ 200 เพชรนะครับ ซึ่งถ้าเราได้มา 2 ถัง เท่ากับเราได้ 400 เพชรเลยนะครับเราประหยัดได้ 400 เพชรเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่า ผมได้ถังแล้วกดใช้เพชร มันจะได้ถังคูณ2หรือเปล่า เรามาดูรอบนี้ก่อนครับว่าเราจะได้ ปลาสีรุ้ง2ตัวเนี้ยเราจะได้ถังหรือเปล่ากดไปเลย ไม่ได้นะครับไม่ได้ปล่อยไปนะครับ ถ้าไม่ได้ถังอย่าไปกดใช้นะครับ ยกเว้นได้เนื้อนะครับ ยกเว้นได้เนื้อมา 50 เนื้อ อันนี้เราก็ กดคูณ2ได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ 50 เพชรแลกกับ 100 เนื้อถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับ มีอยู่2อย่างนะครับ ที่จะ กดคูณ2 50 เพชรมีอยู่ถัง กับเนื้อนะครับ ที่จะคุ้มไปกันต่อครับ สิ่งต่อไปนะครับที่เราจะหาได้ก็นั่นก็คือ นี่ครับ จากกิจกรรมลอตเตอรี่นะครับ หรือว่า tower นะครับเราไปดูกัน นะครับ แต่เราต้องได้จากรางวัลที่1เท่านั้นนะครับ ถ้าเราถูกรางวัลที่1อ่ะ เราก็จะได้ถังมา1ถังนะครับ ต่อไปครับ จุดต่อไป นี่นะครับ เรามาที่ PVE การท้าทายสัตว์ประหลาดนะครับ การท้าทายสัตว์ประหลาด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในโหมดของสัตว์ประหลาด เรามีโอกาส drop ได้ ถังเหล้าสีฟ้าด้วยนะครับ เรามีโอกาส drop ได้ถังเหล้าสีฟ้านะครับ เอาง่ายมาเล่นโหมดสัตว์ประหลาดอ่ะเราสามารถ drop ได้ทุกอย่างครับ แม้กระทั่งเศษตัวระดับ SS ก็ได้นะครับ เศษระดับ SS ก็ได้ โทเค็นที่เอาไว้ สุ่มแลกอุปกรณ์ นั่นก็มีโอกาสได้ แล้วก็ ใบสุ่มการ์ดโจรสลัดนะครับ ไอที่เป็นการ์ดสีเหลือง เดี๋ยวผมขึ้นดูครับติ้งแบบนี้เลย การ์ดสีเหลืองของ โจรสลัดมันก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ เรามาสรุปกันครับ ยังไม่ได้สรุปครับ เรามาดูตัวในจุดต่อไปคือร้านค้าครับ ร้านค้าอ้าว เราเข้ามาที่ร้านค้าเลย เราเข้ามาสังเวียนครับ สังเวียนนะครับ สังเวียนของ ร้านค้าสังเวียนนะครับ เราสามารถแลกซื้อได้นะครับ10ถังต่อวันนะครับ เอ้ยไม่ใช่10ถังต่อวัน เราสามารถแลกซื้อได้20เอ้ย ผิดอีกแล้ว
เอ้ย ใจเย็นไอ้หนู ค่อยๆพูด ใจเย็น
เราสามารถแลกซื้อได้10ถังต่ออาทิตย์นะครับ เราสามารถแลกซื้อได้10ถังต่ออาทิตย์นะครับ เราไปดูจุดต่อไปเลยครับ ร้านค้าสมาคมครับ ก็คือร้านค้ากิวนั่นเอง ร้านค้ากิวนะครับ ร้านค้ากิวนะครับ เราสามารถแลกซื้อได้5ถังต่ออาทิตย์นะครับ เราสามารถแลกได้5ถังต่ออาทิตย์นะครับ เราไปดูร้านค้าเกียรติเลยครับ ร้านค้าเกียรตินะครับ เราสามารถแลกซื้อได้3ถังต่ออาทิตย์นะครับ เราไปดูร้านค้า ร้านเหล้ากันครับ ร้านค้าร้านเหล้านะครับ เราสามารถแลกซื้อได้20ถัง ต่ออาทิตย์นะครับ แล้วเหรียญ ร้านค้าร้านเหล้าได้มาจากไหน ได้จากพวกนี้เลยครับ ได้จากถังพวกนี้เวลาเราไปสุ่มนะครับ เราเอาถังไปสุ่มไม่ว่าจะเป็นถังสีเขียวหรือถังสีส้ม ไม่ว่าจะเป็นถังอะไรก็แล้วแต่เราเอาไปสุ่มตัวละคร เราก็จะได้เหรียญของร้านค้าร้านเหล้ามานะครับ เราไปดูร้านค้าสุดท้ายกันครับ ร้านค้าความรุ่งโรจน์นะครับ เราสามารถแลกได้ 5 ถังต่ออาทิตย์เหมือนกันนะครับ เราจะมาสรุปกันครับ ยังไม่สรุปอีกที นี่ครับ ถุงเสบียงลึกลับนะครับ เราสามารถได้จากถุงเสบียงลึกลับด้วยนะครับ นี่ครับ เราสามารถหาได้จากถุงเสบียงลึกลับนี้ด้วยนะครับ ถุงเสบียงลึกลับนี้นะครับ มีโอกาสได้ เนื้อ 50 เนื้อ โทเค็น 1 โทเค็น แล้วก็การ์ดออสนะครับ การ์ดบอสนะครับ เป็นการ์ดสัตว์เลี้ยงระดับ SS นะครับ เราก็มีโอกาสได้นะครับ 1 ใบต่อ 1 ถุงนะครับ การ์ดออส การ์ดบอสเป็นไง ไปดูครับ เป็นการ์ดอันนี้ครับ เป็นสัตว์เลี้ยงครับ นี่ สัตว์เลี้ยงตัวนี้เลย เราสามารถมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ ครับผม เรามาสรุปเอาที่แน่ๆเลยนะครับ 1 วันนะครับ ใน 1 วัน เราสามารถหาถังเหล้านะครับ โชว์แบบชัวร์ๆได้ 2 ถังเลยนะครับ 1 วันเราสามารถได้หาได้2ถังครับ คือ 1 จากการสำรวจด่านผจญภัยนะครับ 2 จากด่าน คุกนรกอิมเพลดาวนะครับ ถ้าผ่านชั้นที่ 30 ไปนะครับ เราจะได้แน่ๆครับ 2 ถังต่อวันนะครับ แต่ถ้าขยันนะครับ ถ้าขยันฟาร์มเราก็มีโอกาสได้จาก มากกว่านั้นนะครับ แล้วภายในหนึ่งอาทิตย์ เราจะได้ถัง ไม่ต่ำกว่า 30 ถังแน่ๆนะครับ ถ้าเราขยันนะ เราจะได้ถัง เหล้าไม่ต่ำกว่า 30 ถังต่ออาทิตย์นะครับ ส่วนเป็นรายเดือนนะครับ รายเดือนนะครับ เราจะได้จาก Battle Pass นี่ด้วยนะครับเห็นไหมครับ Battle Pass เราจะได้ทั้งหมดนะครับ สายฟรีนะครับ เราจะได้ทั้งหมด 42 ถังนะครับ ต่อเดือนนะครับ ได้ 42 ถังต่อเดือนเลยนะครับ แล้วบวกกับอีก 60 ถังนะครับ จาก ผจญภัยแล้วก็ด่านอิมเพลดาวที่ได้วันละ 2 ถังต่อวันนะครับ เดือนหนึ่งเราก็จะได้ 60 ถังต่อวันนะครับ ถ้ารวมๆแล้วใน 1 เดือนใน 1 เดือนเราสามารถหาถัง เหล้าสีฟ้านะครับ ไม่ต่ำกว่า 150 ถังอย่างแน่นอนครับผม ฟันธงเลย ดูอย่างตอนนี้นะครับ ผมมีถังเหล้าอยู่ที่ 192 ถังแล้วนะครับ ทั้งที่ผมเพิ่งจะเอาคุซันไปเองนะครับ 1 ตัว ตอนนั้นผมใช้ทั้ง ผมนะตอนนั้นใจเย็น
สงสัยไม่ work ละ นี่มึงอยากจะพูดอีกเหรอ
ตอนนั้นนะครับ ผมใช้ถังเหล้าไปประมาณ 220 ถังนะครับ ตอนนั้นผมใช้ถังเหล้าไปประมาณ 220 ถังนะครับ ได้ การันตีของคุซันมา 1 ตัวนะครับแล้วดูผ่านมาประมาณ 1 อาทิตย์กว่านะครับ ผมก็สามารถหา ถังเหล้าได้ 192 ถังเลยนะครับ เยอะนะครับ ถือว่าเยอะมาก ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ถ้าผมมีข้อมูลอะไรที่ ผมพลาดไปหรือ ผิดพลาดไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรพูดคุยสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้า ผมมีข้อมูลอะไรผิดพลาดไป หรืออยากจะคุยเรื่องอะไร อยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยครับ ผมจะไปตอบให้ทุกคนเลย ถ้าชอบ คลิปผมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วครั้งหน้านะครับ ผมจะพาทุกคนไป ทัวร์หา ถุงเสบียงลึกลับกันนะครับ ถุงเสบียงลึกลับกัน เพื่อที่จะมาหานี่เลยครับ สัตว์เลี้ยงระดับ SS นะครับ นี่สัตว์เลี้ยงระดับ SS บอสนะครับ เป็นออสนะครับ ครั้งหน้าผมจะมาพาทุกคนมาหาไอตัวเจ้าตัวนี้กัน ถ้ายังไงถ้าไม่อยากพลาดนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาฝากเพียง เท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ หรือว่าในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย